ไปกี่เดือดจักถ้วยนึงนี่แหละ ไปเต้ากับปลาจีเดือด <laughs> ปลาจีเดือดดินต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงดิ กำลังถอดพอดีโตกำลังถอดตัวนี้ ปลาจีเดือดกับเตานี่บอกมัน พี่น้องป้องปลายจ้าสวัสดีสุภูสุขคน ตั้งแต่มือสูบสางเอ้ย สูบน้ำใส่หน้าแล้ว นะคะจนมือนี่เนาะยี่บนจังค่อยลงมา เขาก็โอเคละมีน้ำละทุกคนแต่ว่าก็ โอ้ยหญ้าหลายเนาะ เพราะว่าหยัง คือแบบ เขามันไอ มันมันแรงเนาะมันแรงคักแล้วบัดนี้ไอ้ มันตายไปแน่แล้วก็หญ้ามันก็แห้งบัดนี้ทุกคน ก็เลยบ่โอเคปานใดเด้อปีนี้ บัดนี้ฟังทางนี้ของเข้าเจ้านี่เป็น ฟังทางนี้เป็นเขากอขอทุกคนนี่ เขากอขอสิบห้าอันนี้กอขอสิบห้ามันเป็นเขาเบาเก้าสิบวัน เขาก็เก้าสิบมือกำลังสิถอกทุกคน กำลังสิถอก อันนี้จากนี้ไปนี่แม่นเบิดละเข้าเจ้า เข้าเจ้าใส่เขากอขอ บัดนี้ฟังทางของญี่ปุ่นนี่มันเป็นเขามะลิ มะลินี่เขาถือว่าเป็นข้าวหนัก กอขอเขาถือว่าเป็นข้าวเบานะคะ บัดนี้ของเฮานี่ยังบ่ทันได้ถอกนะคะนี่ที่เห็นขาวๆนี่เป็นหญ้าขาวนก หญ้าขาวนกลักษณะมันจะคล้ายๆกับข้าวบาเล่นะคะทุกคน คือกันกับข้าวบาเล่นั่นแหละ อืม บัดนี้น้ำนะ ถ้าฝนบ่ลากลานะก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันสิ สิแก่บ่เออเขาสำหรับข้าวมะลินะ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิแก่บ่คันฝนบ่ตกห้อยมาอีก หญ้าหลายประโทษพลึกพี่ลือพี่น้องเอ้ยปีนี้จะได้กิน ซ้ำใดบุกเขาเนี่ย ถามว่าได้กินบ่มันก็ได้กินนั่นแหละแต่ว่า มันสิได้กินซ้ำใดแล้วหญ้ามันหลายก็เขาทุกคนเลย เพราะว่าเขาตายแล้ง เขาตายไปแน่แล้วฝนมันจังค่อยห้วยมาจังสี่นะแต่มามันกับบ่ บ่ขังพอให้เฮาได้ ใส่ปุ๋ยใส่หยังอะนะมันก็เลยแบบว่าโอ้ระเบิง เขาปีนี้หญ้า ระเบิงหญ้าเขานกวันนี้ทุกคนเอ้ยเขียวหยงยงนี่ว่ามันหยังเด้นี่ โอ้ห้อยหนู หนูมาอยู่เขาเป็นพอยายบนอยู่นะนี่นะ ถ้าเป็นพอยายบนอยู่นะเรียบร้อยนี่ หนูหนูสูบูสเวงสิเรามาห่างเอาเบิดแหละ พอบ่อยู่เนาะมึงดู บ่แม่นบ่แม่นเข่าถอกได้ทุกคนนี่ บ่แม่นห่วงเข่าเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นหญ้าเขานกค่ะ นี่ลักษณะของเขาอ่ะเห็นบ่ เหมือนข้าวบาเล่เลย เหมือนข้าวบาเล่ประเทศนอกเลยทุกคนเอ้ย มึงดู ม่วงกองกอง บ่ ม่วงกองกองลักษณะของเขา ลักษณะของเขา ข้าวบาเล่ทุกคน แต่ยามมันแก่มันก็โลนลงหน้านี่แหละ โลนในพื้นดินหน้าเฮานี่แหละ นี่เขียดมาหลายแต่โดดจุ่มจำจุ่มจำลงมันเขียดจมูก พูดละ ประมาณปลายเดือน จังสี จังสีถอก ก็บอกเชิงปลายเดือนไปในดอกประมาณมันที่ สิบเก้ายี่สิบนี่ก็ถอกดอกเขามะลิอ่ะ แต่ว่าหญ้าจะมาโพดมาโพดแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งของเขาเจ้าฟังนี่ก็คือกันล่ะนี่มึงดู หญ้าหลายก็เขา แต่ว่าขั้นเขาเกิดขั้นเขาถอกแล้วมันก็จะเห็นห่วงเขา ก็จะคุ้มหญ้าไปเนาะ โอ้ย หญ้าจังไดมาโพดมาโพดแต่พี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าอีหยังหญ้าป้องอ้อย ออกดอกสางหลังอยู่โอ้ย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  แต่พระอาทิตย์มากกับว่ามันมีปีนี่แหละเด้อเขานี่ หลังไหนกำลังขาด เอ้ยเป็นแนวนี้เนาะ เขียวไปเบิดตะวัน <laughs> มันมันเขียวเขาทุกคน เบิ่งอันนี้เปียงเบิ่งบนนี้เปียง ตายไปเบิดเลยเขาเขาเจ้าบ่มีเขาเลยทุกคน เพิ่นฉีดยาหญ้าแล้วเขาบ่มีหญ้าก็ตาย เขาก็ตาย คือก่อสมัยนั้น น้ำท่วมเนาะ ขาวผ้าภาพ ยายบนกับผ้าหลานมาเล่น ออกมาหน้าเนาะ ขี่เกียร์ คนนี้แต่หูหนูโอ้ย ถ้ามันพอยายบนอยู่น่ะนะทุกคนเอ้ย เรามาห่างเอาเบิดแล้วนี่เนี่ยเรามาเลาะหน้าดีเนาะ เรามาเลาะหน้าแล้วก็เห็นหวยหนูอยู่บนไหนแล้วก็มาห่าง อืมหญ้าจะได้มาพูดมาพูดนี่หญ้ากระจิบ ดอกมูกดอกมูกหน้าทุกคน ดอกมูกหน้ามูกปลา หอมหอมได้ดอกอันนี้ หอมตัว หอมตัวทุกคนนี่หอมหอม ก็เจ้าเอิ้นดอกหมูกหน้าปะนะ ดอกหมูกหน้าหมูกปลา น้ำได้เหรอเนาะ อืม ดอกไม้ป่า หอมตัวทุกคน แต่มันเป็น มันเป็นยางดิ เป็นยางลักษณะของเขา เป็นยางเป็นดอกเบิดปีเบิดศาสตร์ โอ้ขี้ลายอีหลีปะ เขาผู้ใดก็ได้ มันบ่สบเด้จังไดเนาะ มันบ่สบ ข้างยางเลาะนะทุกคนโอ้ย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  หน้าของยายบุญพูน ไปหอดกกทมไปพุ่นหอดกกทมฟังพูนพี่น้อง รถมอไซค์จอดอยู่ถนนไงพุ่น ปีนี้สั่งว่ามีหญ้าแนวนี้ หากบาบเขาเอิ่นหญ้าอหย่างก่อน หญ้าไอ้ ป้องอ้อย อืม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  น้องเอ้ย สิได้กินซ้ำใดเนาะเขานี่เนาะคือเป็นจังซี่เนาะ ฮอร์โมนกะฉีด ฮอร์โมนกะฉีด ปุ๋ยกะใส่ ก็ยังได้ซ้ำนี่ก็จักสิว่าจังไดแล้วพี่น้องป้องไปเอ้ย ตามยถากรรมล่ะ ไอ้ซ้ำใดก็เอา พอได้แนวก็ปลูกพอได้กินไปปีหน้าแม่นบ่ พี่น้องว่า นกแต่แบดนี่มันสิเฮ็ดห้างอยู่กับ คันเทเด้ เบิ่งลูกมาใส่รอบไว้ มาใส่รอบไว้อัน ปากสาง โอ้โหพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นเต่าปะ เต่าตัวหนึ่งก็ไปเบิ่งเอา เขาใส่ยังไงล่ะ ถ้าพอยายยายบุญอยู่แล้วก็มาเฮ็ดน้ำเปิ้เปงลงสางแล้วก็มาใส่ น้ำเต็มสางหมอกกอกเลยทุกคนมั้ง โอ้ยหน้ากล่องยี่บนบาทนี่ น้ำเต็มสางหมอกกอกแล้ว บัวก็จะได้แพ้ได้บาทนี้เนาะ บัวก็จะได้แพ้ได้บาทนี้ ขวดยาฆ่าหญ้า เจ้าก็เบิดบ่เบิดบนมาถิ่มไว้ โอ้ยตอนนี้นะตานาย เป็นตานายครับ ตานายหญ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นตานายหญ้า หญ้าจะได้มางามบ่กระดอกกระเดี่ย ขวยสางนี่ก็เป็นตะเกิดเหตุเกิดเหตุในยามฝนตกเนี่ย มันผัดบ่เกิด แม่บ่แม่นน้ำท่วมหูงูดอกบ่นี่ ท่วมหูงูโผงงูหรอบ้าน้ำ ตะไคร่ก็ยังยังอยู่ตัวนี้ก่อนนี่ โผงงูตัวทุกคน มันจะมีอันโผงงูสิงอยู่เนี่ยใน ใต้เงาขี้เล็กเนี่ย แม่ถ่วมมาสูงปานนี้มันถ่วมหูมันเลยละ เพิ่งปวกกินเทียงหน้าบัดนี้มี ทุกคนเบิ่งปวกกินเทียงหน้ายายบุญ ปีนอนเท้าหุ่ม เดี๋ยวลงทงลงทากับเขียว เขียวอยู่แต่ว่าเขียวบ่ปื้มปีนี้ทุกคนเอ้ยเขียวบ่ปื้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเมื่อบ้านกันดิทุกคน โอ้ยแดดกระซองบ่เห็นหง เบิ่งหญ้าข้างกันแท้ฟังเพิ่น เขากำลังถอกแต่ว่าบ่มี เขากำลังถอกแต่ว่าบ่มีเขาทุกคน หญ้าหลายก็เขา ยังไงแน่เพราะว่าพากันมาสูบ มาทางไอ้ มาสูบน้ำแล้วก็มาตัดหญ้าไปน้ำ อันนี้ของญาติกันนี่ก็หญ้าหลายขึ้น โพดโพคักคือกัน อืมเนาะ ถ้าเลาะอีกเที่ยวหนึ่งผุนเด้อเขาออกห่วงผุนเด้อบาดนี่ เขาออกห่วงในยมนสิพา ยมนสิพามาเลาะไหมทุกคนเนาะ มันก็โอเคอยู่ละบ่เรียงว่า นี่น้ำมาเพราะว่าเขามันถึงบ่โอเค เขามันหญ้าหลายโพด เขาหญ้าหลายคักทุกคนเอ้ย ไปกินสำได้ก็กินเถอะนี่ของเพิ่นก็ได้ ของญาติกัน เขียดจะนะ เขียดอันจิโมเขียดจะนะโดดจำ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  มีน้ำอยู่แต่ว่าน้ำบ่หลายของเพิ่นก็ได้ เจ้าของจะบุญน้ำหลายแล้วสูบใส่เนาะ สูบน้ำใส่กับน้ำก็เลยหลายก็เพิ่น ปีหน้าแก้มือใหม่ ถ้าฝนดีก็แก้มือใหม่ สละทุกคนเลย ถามมาได้กินบ่ได้กิน ได้กิน ได้กินแท้แน่นอนล่ะ โอ้เขาเจ้ามาตัดเอาหญ้าตัวนี้ ได้นอนนี่เนาะ เป็นยายนวลบ่ เป็นยายนวลมาตัดเอาหญ้าบ่นี่ ชาวนาชาวนาก็เป็นอย่างนี้แหละ วันนี้บน ฝนตกที่บนเอาน้ำลง เอาลงนี่เลย นะเห็นปะหญ้าเขานกพี่น้องเอ้ย หญ้าเขานกเพราะปันว่าเขาบาเหลียวโลด ปันป้าเขาบาเหลียวโลด <laughs> ปันบะฟ้าบาเหลียวโลดทุกคน อ่ะสำไรก็เอา เขาออก เขาออกข้าวออกอะไรก่อน ข้าวตั้งท้องพี่น้อง ยังก็ข้าวตั้งท้อง เอ้ยจะว่าเขาจังไดจะว่าหยาจังได <laughs> พี่น้องฟองฝ่ายเอ้ย คักอีหลี เอาสำเนียงแล้วทุกคนนี่ผมเข้าบ้านก่อนบัดนี้บ๊ายบาย